เอาละยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มผม EP 2 นะครับ นี่นะครับคือฟาร์มผมเองเป็นไง ใหญ่โตมโหฬารเป็นไงฟาร์มผม นี่ อ่ะถ้าทุกคนไม่เชื่อว่าเป็นฟาร์มผมนะครับเดี๋ยวผมกดตรงนี้ให้ดู เปล่าอันนี้ฟาร์มคนอื่นครับ อันนี้ฟาร์มคน
ไม่ได้แดกผมหรอก
อื่นครับ อันนี้ไม่ใช่ฟาร์มผมครับ ล้อเล่นล้อเล่นอันนั้นฟาร์มผมเอง มันเหี่ยว เหรอ มันเหี่ยวอะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามาดูการ reset ครั้งนี้นะครับ เปิดมาฝนก็ตกเลย เอ อะโอ้ นี่นะครับสตรอเบอรี่ นะเดี๋ยวผมไอ้นี่ให้ เดี๋ยวผม นี่ผมปลูกต้นมะพร้าวอันใหม่ เขาไม่ได้เรียกว่ามะพร้าวนะ โปรดลดเสียงด้วย โอ้ฝนหายตกแล้วท่านผู้ชม แต่ไม่นะสตรอเบอรี่ผมโดนฟ้าผ่าอยู่ นี่อันนี้เองของผมที่มันโดนฟ้าผ่า ฟ้าผ่าจะเรืองแสงนะครับ นี่ผมมีไผ่หนาๆอันนึง เนี่ย แล้วมีต้นมะพร้าว มา เดี๋ยวเราจะมาดูดีกว่าว่าเราจะเก็บอะไรไปขายได้บ้าง อันนี้แก้วมังกรนะ อันนี้ต้นมะพร้าว เราจะปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป เอ๊ะโอ้โห 17 กิโลเนี่ย โคตรเยอะ นี่เดี๋ยวผมเอามาขาย อ่ะถามราคาก่อน ถามราคาก่อนนะครับ17 กิโล แค่หลักร้อย ทำเพื่ออะไร
ทำเพื่ออะไร
แค่หลักร้อยคุณทำเพื่ออะไรครับ มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้ฟาร์มคนอื่นนะไม่ใช่ฟาร์มผม นี่เดี๋ยวไปดูร้าน ไอ้นั่นก่อนที่มันจะทำไม่ได้ เอ้ยอะไรวะ นี่เปิดเข้าไปดูเลย อ๋อ ลองกดคำแรกนี้คืออะไร อ๋อ นี่มีอันใหม่เพิ่มมาไม่รู้คืออะไร อันนี้ก็เพิ่มมาใหม่เหมือนกัน อันนี้ก็อันเก่า ส่วนผมอยากจะซื้ออันนี้นะครับ รออุ้ย เดี๋ยวจะรีละ ทำแลบ อันนี้รีละ เอ้ย มีอันนี้อยู่ดีอยู่ ซื้อมา1อันฮะ อันนี้รียังครับ อันนี้เหมือนจะรีแล้วนะ โอ้ มีแตงโม แตงโมลูกใหญ่ๆ อ๋อมีแค่แตงโมเองเหรอทำไมรอบนี้เกลือ เค็มมาก ไม่เป็นไรผมซื้อแตงโมเองก็ได้ เอาล่ะนะ ตอนนั้นผมปลูกแตงโมไว้ตรงไหนนะ ไม่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นฟักทอง งั้นผมจะปลูกแตงโมตรงนี้นะครับ 1 2 3 4ให้มันดูแลแตงโมของผม confirm สิ ลูกเอ้ยเดี๋ยวแตงโมของพ่อจะได้โตขึ้นมา พ่อจะได้เก็บไปขายนะลูก เข้าใจไหมลูก อันนี้ไผ่บ้องใหญ่ๆ เนี่ยแตงโมไม่ขึ้นเลย โอ้ my god อุ๊ยเหมือนเขาจะให้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ thank you โห อันนี้อะไร ดูซิว่าขายได้เท่าไหร่ เดี๋ยวทำไมผมแหลก เอาใหม่เอาใหม่นะครับ ขายได้เท่าไหร่ อ้าไม่ได้ถือก็กดอยู่ตั้งนาน มาขายได้เท่าไหร่ เฮ้ย หลักแสน ว้าว ผมขายครับ ผมขายครับพี่ เย้ เงินกลับมาแล้วเงินเรากลับมาแล้ว ทุกคนอาจจะเห็นในเครื่องผมแหลกใช่ไหมครับใช่ครับ ผมก็แหลก เดี๋ยวไปตั้งค่าแป๊บนึงอัตโนมัติเลย นี่นะนี่นะมาดูก่อน มันก็ปกตินี่ มาดูฟาร์มเราต้นแตงโมเราขึ้นยัง โอ้ใกล้ขึ้นแล้วใกล้ขึ้นแล้ว ใกล้ขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม ผมไม่ได้เล่นนานนะครับเลย ปลูกต้นแตงโมดอกทานตะวันอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วอันล่าสุดก็ มะพร้าว ที่มันกินพื้นที่สตรอเบอรี่ผมไปเยอะที่สุดเลย งั้นผมจะมาเก็บสตรอเบอรี่นี้ให้หมดกัน เอาเลย timelapse เลย หลักหมื่นแฮะ งั้นเรามาดูตรงนี้กัน ว้าว อีก1 นาที จะรีงั้นก็ timelapse อีกเช่นเคย ตู้รีแล้วท่านผู้ชม อยู่อู้ ไม้ไผ่ แจ๋วตานี้ดี มีไม้ไผ่แล้วก็อะไรต่อ อ๋อไม้ไผ่ดีอยู่ครับดีอยู่ เฮ้ยแล้วก็ฟักทอง แจ๋ว จากนั้นก็ถึงเวลาสายเปย์ มาลั่นเงินสัก100,000เลย ไป เดี๋ยวผมไปปลูกฟักทองก่อนนะครับ ฟักทองผมจะปลูกตรงนี้ ส่วนไผ่ มันจะรกแล้วอะ ผมจะพยายามปลูก ไผ่สีทองทุกคนไผ่สีทอง แจ๋วรอบนี้ดีครับ นี่โอ้ตรงนี้ยังว่างทำไมไม่ปลูกเนี่ย เดี๋ยวผมไปซื้อ ไอ้ที่รดน้ำมาก่อน เอาละเจ๊มีอะไรรีบ้าง ดูว่าไม่มีโอเคเหมือนเดิม งั้นผมก็ซื้ออันนี้เหมือนเดิม ไปรดน้ำไผ่ของเรากันดีกว่า เราจะรดน้ำ เพื่อให้ไผ่เราโต แป๊บนึงผมแหลก นี่เดี๋ยวผมไปรดต้นทองฮะ ว้าวได้ไผ่สีทอง แป๊บหนึ่ง อุ้ยเกือบเก็บไผ่สีทอง โอ้ย ความผิดพลาด รดน้ำตรงนี้อันตรายไม่เอาละ งั้นเราลดอีกอันให้กับ ต้นไผ่แสนรกของเรา เรามาดูกันว่า2อันนี้ขายหมดจะได้เท่าไหร่ หรือว่ากี่หมื่น 17,000 งั้นเรามาดูร้านนี้ก่อน โอ้ อีก1 นาทีก็รีละ มีอะไรน่าซื้อบ้างปะ ไม่มี ไม่มีครับ ไม่มี เดี๋ยวไปนี่ก่อน กลับมาที่ฟาร์ม อุ้ยนั่นไงเจอไม้ไผ่สีทองโอ้หน้าฟาร์มเด่นเลย เงี้ยเงี้ยเงี้ย อ้าวร้านผมก็อยู่ใกล้ๆผมจะวาร์ปทำไมอะ ทำเพื่ออะไร
ทำเพื่ออะไร
เฮ้ยไอ้เขียวเขียว ไอ้เขียวว้าว โรตีสายไหม นี่แล้วข้างบนโอ้โห บลูเบอร์รี่เอ้ยเจ๋วฟ้าผ่าครับฟ้าผ่าท่านผู้ชม มาเรามาดูกันว่า ผลไม้อะไรเราจะโดนฟ้าผ่ากันบ้างครับท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรโดน มีอะไรโดนไหม โอ้ย ไม่มีครับโอ้ มันพาลงมาให้มันพา นะมาพา เฮ้ย แตงโมผมโดนผ่าครับแจ๋ว วิขายได้หลายบาทเลยนะ ไข่ผมจะโดนหรือเปล่า ตอนนี้ขอโชคดีเถอะ ผมว่าผมน่าจะไม่โดนแล้วล่ะ โอ้ เฮ้ยราคาดีแล้วเดี๋ยวผมไปก่อน ขอดีๆเถอะ โอ้ legendary ไม่มีเลยอะไรมันผ่าข้างหลัง legendary ไม่มี ขอดอกไม้ได้ปะไม่มีโอ้ครั้งนี้เกลือครับ ครั้งนี้เกลือ เพื่อนมาทำอะไรฟาร์มเรา เพื่อนมาทำอะไรฟาร์มเรา หา นายมาขโมยผลเราเหรอ เนี่ยไหมแตงโมสีอย่างเงี้ยแปลว่าแตงโมโดนฟ้าผ่านะเฮ้ยดอกไม้ผมโดนฟ้าผ่า2 อัน เฮ้ย สรุปไผ่ผมก็โดนฟ้าผ่าแล้วท่านผู้ชม สว่างเลย โอ้โห แต่ฝั่งนั้นไม่โดนนะครับ ไอ้โจรนี่หว่า เฮ้ย โจร ผมเจอโจร ทุกคนเห็นไหม แมว เพื่อนอย่าเก็บไผ่เรานะ เพื่อนอย่าเล่นโปกับเราได้ไหม นะเพื่อนฉันขอร้อง นะ please เดี๋ยวผมจะเก็บไผ่อันนึงไปขายนะครับ ไผ่ เท่านี้ โอ้ ว้าวแล้ว คุณ ผมจะขายไอ้นี่ให้คุณ เฮ้ย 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 เฮ้ยไอ้นี่เนี่ยไผ่เรนโบว์โอ้โหพี่ ตึงมาก พี่แกจะขายปะไม่ขาย ฟ้านี่ผ่า เฮ้ยเหมือนผมโชคดีว่ะท่านผู้ชมผมโชคดี แจ๋วดีนะที่ตานี้โชคดีอ่ะ และก็แตงโมโดนฟ้าผ่า เรามาฟังเสียงไผ่ที่โดนฟ้าผ่าใกล้ๆกันเถอะครับ ไม่มีเสียง เป็นไง โอ้โหโดนฟ้าผ่าเยี่ยม ฟักทองเรนโบว์ทุกคนฟักทองเรนโบว์เดี๋ยวผมเอาน้ำมาลดด่วนเลยเดี๋ยวผมเอาน้ำมาลดด่วนแป๊บนึงนะครับ เฮ้ยเจอฟักทองเรนโบว์ครับ เฮ้ย ช็อปลีแล้วครับท่านผู้ชม ชึบชึบ พี่มีอะไรเจ๊เจ๊เจ๊เฉยๆครับ มีอันนี้อยู่2เดี๋ยวผมซื้อ ลุงไข่นี่ขายกี่บาทอ่ะโอ้มันควรกดคำไหนผมลองกดสุ่มๆไปก่อน สงสัยลุงจะไม่ให้เรา ลองคำที่สอง คำที่สามอ่ะ อ๋อลุงแกให้ซื้อเลยแล้วเราก็นั่งกด งั้นเราเอาไข่ที่แพงที่สุด ดูสิว่าจะได้ไข่อะไรกันนะครับท่านผู้ชม งั้นเราเอาน้องวางไว้ตรงนี้ ฝังน้องไว้นั่นแหละ สคริปต์เลย อ๋อ ต้องรอ มาเดี๋ยวไปดูเมล็ด พันธุ์กันนะครับ ของดีๆขอให้ได้ของดีๆโอ้ดอกไม้สีส้มไม่มี หรือว่าทิวลิปนั่นเองครับ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลมาก็ดีละผมซื้อเลย นี่แอปเปิ้ลจ้าเอาแอปเปิ้ลอยู่นี่ หาก่อนผมปลูกแอปเปิ้ลตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมเคลียร์พวกดอกไม้นี่ออกก่อน อันนี้จะเป็นโซนปลูกแอปเปิลนะครับ ให้มันห่างๆ โอ้ยผมแหลก ไม่นะฟาร์มผม เอาละท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไอพวกที่ไม่กดติดตามอ่ะเดี๋ยวผมจะตามไปยันบ้านนะ